สถานทั้งสี่แห่งโดยการปรารภความเพียร ตามรอยบาทพระศาสดาเนี่ย มีความสำคัญและมีแนวคิดอย่างไรเพื่อให้ใครได้เรียนรู้อะไรบ้างโดยเฉพาะบุคคลที่อยู่แวดล้อม
ตอนแรกเนี่ยที่ผมแบบ
อืม
คิดเนี่ย คือเราคิดว่าถ้าเกิดเรานั่งรถ ถ้าเกิดเรานั่งรถตั้งแต่ตอนแรกเลยนะ
ค่ะ
มีความฝันว่าเฮ้ยไปเนี่ย จะไม่ได้จะไปเผยแพร่หรืออะไรเลยแค่อยากไปกราบเฉยๆ
อืม อืม
แค่อยากไปกราบพระพุทธเจ้าด้วยกำลังขา
อืม
ด้วยกำลังขาด้วยกำลังกายด้วยกำลังวาจา แต่ทีนี้ก็พอเราไปเนี่ย พอเราไปเนี่ยแม่ พอเราเห็นคนอินเดียที่เขาเนี่ย พ่อปู่พ่อแม่คือโคตรเหง้าสักการะก็แล้วกัน
อ่าค่ะ
โคตรเหง้าของเขาเนี่ยเป็นอริยะ
เป็นพระ อืมสาธุ
เป็นอริยะเขาเรียกว่าเป็นปัญญาทัศโสเป็นผู้มีปัญญาเนี่ย
ค่ะ
ที่เพราะลักษณะของผู้มีปัญญาอะไรเป็นผู้เฝ้ามอง มองดูว่าเราจะปฏิบัติต่อไหม เป็นผู้ฟัง ฟังทุกอย่างว่าเราจะเชื่อเขาไหมแล้วก็พิจารณาคนนี้เขาเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดไปรู้จักเขาจริงๆอ่ะ เขาจะมานั่งฟังเรา โดยที่เขาไม่รู้ภาษาอะไรแล้วก็นั่งฟัง
ไม่รู้เลย
ผมก็ไป พอไปเสร็จ พอไปเดินเสร็จเนี่ยไปเดินเสร็จสิ่งหนึ่งที่ผมประจักษ์เลยว่า คนเนี่ย แม้นจะไม่เคยรู้จักเรา
ค่ะ
ไม่เคยรู้จักเราแต่พอไปยูนิฟอร์ม
250
ไปยูนิฟอร์มนี้ไป
260
โดยด้วยอาการเดินสำรวม
ไม่เอา
ไม่ได้พูดไม่อะไรเลยไม่ได้พูดไม่อะไรเลย
ให้ก๊อปอีกก๊อปหนึ่งมาเอาแกไปเอาของคนอื่นไป
เดินสำรวมเนี่ย กลับเห็นเขาเนี่ยโอนอ่อนจากปกติเขาจะกล้าแข็ง พระธรรมทูตต่างๆที่ผมรู้จักเนี่ยที่ท่านไปก่อนเนี่ยเผยแพร่เนี่ยไม่กล้าเดินนะไม่กล้าเดินผม
มีแต่มีอะไร ผมว่าอยู่มาเอาของผม 300 360 แต่ไปเอาที่นู่น
ไม่ได้อะไรเลยบ้าไง บ้าแต่มีความตั้งใจว่าจะไปกราบพระพุทธเจ้าเท่านั้น
เอาของอีกคนหนึ่งไปผมใช้ก็เอามาเอาแล้ว
ก็ไปเดินแม่ สถานที่ที่พระธรรมทูตไม่ไปผมไป
เขาไปจ่ายกันเอง
ท่านนั่งรถไปผมเดินไป
เจ้าค่ะ
เดินไปเดินไปไปเห็นเขา แรกๆนี่กลัวแม่กลัวไม่กล้าจะทักทายแต่พอหลังๆ
ไม่เขาว่าเอาไปใช้ไว้เผื่อได้มาอินเดีย
เริ่มพักที่หมู่บ้าน อ๋อทั้งหมดเขาก็มามุงดู แล้วก็ยิ่งเดี๋ยวนี้ search เขาก็แค่ถ่ายรูปเสร็จอ้าวนี่ภิกษุนี่ภิกษุคืออะไรก็เขาค้นรากเหง้าเขาว่าอ๋อ
ตายเลย มาถึงจุดส่งมาตรงจุดส่งของแม่พิมพ์ใช่ไหมครับ
ญาติพี่น้องของเขาเนี่ย ที่เป็นศาสดาของท่านเหล่านี้เป็นปู่ย่าตายายเป็นโคตรเหง้าสักการะเขากลับมีความเชื่อแล้วเขาก็พนมมือเห็นอย่างนี้ครับ
ครับตอนนี้อยู่ที่
เห็นอย่างนี้จนรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำอย่างนี้แหละ หนึ่งเพิ่มศรัทธาให้ตนเอง สองก็เพิ่มศรัทธาให้ คนที่
ได้เห็น
พบเห็นแม้นเขาเหล่านั้นไม่เคยเห็นเราเลยไม่เคยเห็นเราเลยท่านเหล่านี้ก็เห็นเราพอเห็นเราเกิดศรัทธาเกิดศรัทธาแต่ศรัทธาแบบไหนก็ช่างแต่พอเกิดศรัทธาเขาก็ไปศึกษาหลักธรรมเขาก็ไปศึกษาโคตรเง่าศักราชเขาว่าเขาโคตรเง่าศักราชพระพุทธเจ้านะสอนให้คนเป็นคนดีสอนให้คนเป็นผู้มีศีลเขาก็ทำ พอเห็นอย่างนี้ทำอย่างนี้จิตใจมันฟู จิตใจมันฟูจิตใจมันปลื้มมันปีติโอมันเฮ้ยเราก็สามารถที่จะยังจิตใจคนอื่นให้เลื่อมใสโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรไม่เดินให้เขาเห็นผมเนี่ยเดิน เดินจนได้ถนนใหม่
อืม
มันมีโซนที่พวกผมเดินเนี่ย เดินแรกๆปีแรกเป็นถนนลูกรัง
ค่ะ
ปีที่สองทำถนนลาดยางให้ใหม่
เจ้าค่ะ
แล้วก็เดินเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยจนทุกเส้นตอนนี้ที่เดินเนี่ยเป็นถนน ลาดยางอย่างดีกลายเป็นว่าอะไร กลายเป็นว่าเราเดินสะดวกขึ้นสบายขึ้นเขาก็เห็นว่าเอ้าทำไมท่านเหล่านี้มาเดินทำไมท่านเอ้าก็บอกว่านี่นะ พระพุทธเจ้าทรงมาตรงนี้ ตรงนี้เขาก็ไปศึกษาครับผมก็ไปศึกษาเขาก็ตั้งสถานที่ที่การวิจัยขึ้นมาเยอะแยะมากมายตรงที่เราเดินไปในพื้นที่นั้นนี่มันบอกถึงอะไรมันบอกถึงว่ายังศรัทธาให้เกิดขึ้นแล้วก็ทำความเจริญการคมนาคมให้สถานที่มันเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยสำหรับอะไรคนที่ไปรถ ก็ได้ไปแต่สำหรับคนที่เดินอย่างอาตมา ชิวๆชิวๆจิตใจมันฟูฟ่องแล้วแค่ยืนพนมมือ ไปถึงพื้นที่สงบเงียบนิ่งๆ ตรงนี้นะจะข้อมูลเท็จไม่เท็จพระพุทธเจ้าเคยเสด็จมายืนพนมมือนิ่งๆจิตมันฟู ทีนี้พอไปรู้อย่างนี้แม่ยิ่งรู้ว่าแผ่นดินนี้พระพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้แสดงธรรมให้ฟังไม่รู้แต่กี่องค์กี่องค์ จิตมันฟู จิตมันฟูคืออะไรมันปีติมันปราโมทย์มันดีใจมันรู้สึกว่าเราเนี่ยเกิดมา ถ้าตายตอนนี้ก็คุ้มนะจะตกนรกหมกไหม้ก็ช่างจะตกนรกก็ยอมจะขึ้นสวรรค์ก็ยอมจะไปไหนก็ยอมเพราะว่าได้เพียรพยายามได้ปรารภความเพียรที่จะลดราคะโทสะโมหะกราบไหว้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้นจะไม่เห็นตัว ก็เห็นสถานที่ที่พระองค์ทรงอยู่ทรงใช้สอย
ใช้สอย
ทรงลื่นลมเราเดินไปผมเนี่ย ตอนที่ผมเดินทุกครั้งเนี่ยในประเทศอินเดียนะในประเทศไทยไม่เคยรู้สึกในประเทศอินเดียพอลงเสร็จเหมือนกับผมเนี่ยเดินตามรอยบาท
เจ้าค่ะ
เดินตามเหล่าอริยสงฆ์สาวกที่เป็นเหล่าพระอรหันต์
ศาสดา
ผู้ที่เกิดก่อนเราแบบเฮ้ยตรงนี้ก็เดินไปเดินไปรู้สึกอย่างนั้น
สาธุ ค่ะ
รู้สึกว่าเราเดินตามเกาะติดไปเรื่อยเกาะติดไปเรื่อยดูจิตดูใจดูข้างนอกดูข้างในดูไปรู้สึกมันเป็นความรู้สึกเรื่องนี้มันจะบอกใครอธิบายไปเป็นคำพูดไม่ได้แม้จะบอกว่าพอบางทีไปคุยกับคนที่ไม่เคยปฏิบัติหรือไม่เคยเรียนกับเราเขาก็จะบอกว่า
ใช่
ผมไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย แล้วก็เลิกคุยเราก็บอกอ๋อถ้ามันไม่เป็นไรครับอะไรเงี้ยแต่เราพอเรามองที่ใจเรามองที่ตัวเราแล้วก็มองกับคนรอบข้างที่เขาเห็นเราโอ้โหทุกคนพนมมือบางที่ผมเจอ
เจ้าค่ะ
ผมเดินจากโกลกาตารุ่นแรก รุ่นสอง เดินอยู่ๆมีคนอินเดียวิ่งมา นอนกับพื้นให้พวกผมเหยียบ
อืม
คิดดูดิ225เท้าเหยียบหลัง ข้าม ผู้เดิน
เอ๊ะเขาอาจจะตั้งความปรารถนาเพื่อเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นค่ะคือในการแม่อยากจะคุยเรื่องเนี้ยว่าการเดิน
ใช่ ใช่ ครับ
เป็นการที่ไปบอกให้เครือญาติของพระอริยะทั้งหลายเหล่านั้นได้รู้ว่าในอนาคตเธอจงรู้เถิดว่านี้คือสีแห่งธงชัยของพระอรหันต์พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่เธอจะต้องเข้าเฝ้าในอนาคตต้องมีการแต่งกายแบบนี้สีแบบนี้แล้วเธอได้เห็นแล้วแล้วเธอก็จะได้รู้ว่าสิ่งนี้แหละสีอย่างนี้ล่ะพฤติกรรมอย่างนี้ล่ะที่เป็นอาจาระอย่างนี้ล่ะที่มีการโกนศีรษะอย่างนี้ที่มีการฉันอย่างนี้
ใช่ครับ
และมีการประพฤติอันเป็นไปในอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาอย่างนี้แหละที่จะนำออกจากทุกข์ให้กับเธอซึ่งนั้นก็หมายถึงว่าแม่ ดีใจมากที่ได้ไปนำธงชัยของพระอรหันต์นะคะธงชัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปเปิดให้โลกในที่เหล่านั้นโลกคือสัตว์ทั้งหมดเหล่านั้นนะเขาได้มีโอกาสเรียนรู้ว่าสิ่งที่เขาจะพึ่งได้ก็คือบุคคลที่ได้ใส่
ครับ
ลักษณะของอย่างเนี้ยนะคะจีวรอย่างนี้
อืม
บิณฑบาตอย่างนี้ประพฤติที่เป็นไปในสมาธิปัญญาอย่างนี้วิปัสสนาอย่างนี้ค่ะนี่คือแค่เดินก็ทำให้ศรัทธาที่เป็นไปในตถาคตโพธิศรัทธาเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตแล้ว ในชาตินี้ที่ลูกเล่ามาเนี่ย เขาเริ่ม
ครับ
จากการที่เรากลัวเขา
ใช่นั่นแหละ
มาออทีหนึ่งเป็นพันใช่ไหมลูก
ใช่ เป็นพันครับเป็นพัน
ซึ่งมันน่ากลัวมากนะเพราะส่วนใหญ่คือผู้ชาย
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ของคนที่นู่นคือผู้ชายแล้วร่าง
แล้วโอ้โหหน้าตาแบบทะมึนตัวใหญ่ๆครับ
ใช่ ร่างกายเขาบึกบึนแล้วก็ทะมึนแล้วส่วนใหญ่เขาก็จะถือไม้
ครับ ใช่ใช่ใช่
นี่แต่จาก
เป็นลักษณะของเขาแบบนั้น
ใช่ จากการที่เขาถือไม้บัดนี้มือเขาว่างเปล่าจากไม้แต่เขาเอามือสองข้างนั้นพนม
ใช่ครับ ใช่
แล้วก็กราบใช่ไหมคะเนี้ยคือจิตที่แข็งกระด้างกลายเป็นจิตที่อ่อนโยนศาสนาพุทธจึงเป็นศาสนาของการฝึกอัธยาศัยอันเลิศนะเจ้าค่ะโดยเฉพาะอัธยาศัยของภิกษุที่ปรารภความเพียรให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปจากอารักขธาตุนิกรรมธาตุปรกรรมธาตุเพื่อก้าวไปสู่มรรคผลนิพพานซึ่งโยมแม่รู้สึกดีใจอย่างยิ่งเลย
ใช่ครับ
การเดินทุกครั้ง มัน มีสายตา ไม่ใช่แค่มนุษย์
ใช่
สายตาของเทวดา
ใช่
สายตาของพรหม ต่างๆท่านก็มองเราอยู่โดยเฉพาะเทวดาที่ดูแลเรา
ใช่
ท่านก็มองเราอยู่ว่า
ใช่
สัมมาทิฏฐิเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้บุญของท่านนั้นยิ่งใหญ่
ใช่
แล้วก็ในการเดินไปครั้งนี้เราก็จะมีการเจริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณโดยเฉพาะเมตตาใช่ไหมลูกเพราะว่าประเทศของเราตอนนี้
ครับครับ
เดือดร้อนเดือดร้อนมาก
ใช่ครับ ทั่วโลกเลย
เดี๋ยว
ต้องใช้คำว่าทั่วโลกเลย
ใช่แต่
ไม่ใช่เฉพาะบ้านเรา
ใช่ทั้งน้ำท่วมนะคะแล้วก็เหตุรอบบ้านใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการเจริญเมตตาที่กล่าวว่าขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายปราศจากเวรปราศจากภัยปราศจากความเบียดเบียนปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจและขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายนั้นได้เข้าถึงบรมสุขก็คงอยู่ในใจของพวกเรานะคะซึ่งตรงนี้เป็นแค่อารักขกรรมฐานก็จริงแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพุทธคุณเมตตากรุณามุทิตารวมทั้งอุเบกขา
ใช่ครับ ใช่ครับรอบบ้านครับ
ซึ่งแม่เชื่อมั่นว่าลูกเชื่อมั่นในกรรมและผลของกรรมอย่างดีใช่ไหมคะเพราะลูกพูดอยู่ตลอดว่าขณะที่ไปนั้นกายกรรม
ครับ ครับ ใช่ครับ
เคารพ
ครับ
วจีกรรมที่กล่าวสรรเสริญพุทธคุณมโนกรรมที่เป็นไปในอนัพิชาอพยาปาทะอวิหิงสาซึ่งเป็นตัวเกื้อกูลต่อสัมมาทิฏฐินั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในกรณีของการก้าวเดินและก้าวตาม รอยบาทพระศาสดาในครั้งนี้ค่ะจะส่งท้ายว่าอย่างไรดีคะ
ก็ขออ้างอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย
สาธุ
มีคุณพระพุทธเจ้ามีคุณพระธรรมมีคุณพระสงฆ์
เท่านั้นเนาะพอแล้วซึ่งยิ่งใหญ่
ก็ให้ท่านทั้งหลายเนี่ย เป็นผู้มีสติมีปัญญาสามารถรู้แจ้ง ในอริยสัจสี่เข้าถึงซึ่งพระนิพพานได้โดยง่าย กุศลที่ภิกษุท่านทั้งหลายที่ตั้งจิตตั้งใจ เดินปรารภความเพียรตามรอยพระพุทธศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าพุทธภูมิอินเดียเนปาลในครั้งนี้ ก็จงส่งผลอำนวยผลให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป จนสามารถเข้าถึงซึ่งพระนิพพานรู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจสี่ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ค่ะกราบอนุโมทนาสาธุทุกๆท่านนะคะที่ ตามติดตามเรา ผู้โดยเฉพาะภิกษุผู้ปรารภความเพียร ตามรอยบาทพระศาสดาอินเดียเนปาลร่วมกันและเราร่วมกันเจริญกุศลร่วมกับท่านเหล่านี้นะคะเราทำเองไม่ได้แต่เรานั้นสามารถให้ความร่วมมือให้กำลังใจให้แรงสนับสนุนในเรื่องของปัจจัยสี่ทั้งหลายร่วมกันได้ค่ะก็สิ่งเหล่านี้อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายเท่านั้นนะคะที่จะดูแลภิกษุสงฆ์เพราะภิกษุสงฆ์ไม่สามาร
ใช่ครับใช่ พุทธบริษัทใช่ครับ
ถขวนขวายในเรื่องปัจจัยสี่ได้ด้วยตนเองเพราะเป็นทุกพุทธประสงค์เพื่อท่านเหล่านี้จะได้ประพฤติธรรมได้โดยง่ายได้โดยสะดวกนะคะการปรารภความเพียรถึงระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่นะ
ใช่ ครับ 3,100 กิโล จำนวน 109 วันในประเทศอินเดีย
ค่ะ
และเนปาล
ค่ะ รวมภิกษุ120รูปและไปในสถานที่ต่างๆ
ครับ ครับตั้งแต่ จากโกลกาตาไปพุทธคยาพุทธคยาไปพาราณสี
ค่ะ
พาราณสีไปโกสัมพีโกสัมพีไปสังกัสสะสังกัสสะยาตาไปสาวัตถีสาวัตถีเข้ากุสินารา กุสินาราเข้าไปลุมพินี เดินอยู่ลุมพินีเสร็จออกมาไป ไวสาลี
ค่ะ
ไวสาลีข้ามมานาลันทา นาลันทาเดินเข้ามาราชคฤห์ราชคฤห์เข้ามาพุทธคยา ตลอดระยะเวลา109 วัน 3,100 กิโลพร้อมจำนวนภิกษุ120 รูปคน ก็จะเดินญาตาไปด้วยพลังศรัทธา
ปัญญา
ปรารภปัญญาแล้วก็ศรัทธาปรารภความเพียรแต่ละก้าวแต่ละก้าวแต่ละก้าวตลอดระยะเวลา109 วัน
ตื่นตั้งแต่
ตื่นตั้งแต่ตี 3เดินญาตาตั้งแต่ตี 4ถึง7 โมงเช้า1ช่วง จาก8 โมงเช้าไปถึง10 โมงครึ่ง1ช่วง จากบ่ายโมงจนถึงเย็นพักผ่อน1ช่วงตลอดระยะเวลาที่เดินแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย ก็จะมีการหยุดพัก ก็คือหยุดพักช่วงแรกเพื่อรับมาม่า ที่ญาติโยมทั้งหลายถวายไป ที่เป็นกาแฟถวายไปรับไปมีพริกมีคน ประเคนให้ประเคนเรารับไปแล้วที่ ชาวบ้านหรือคนงานของเราเนี่ยประเคนทุกวันแล้วก็ตอนเพลก็ทำอาหารท่านเหล่านี้ก็ทำอาหารให้ภิกษุเพื่ออยู่ได้เพื่อปรารภความเพียรของท่านเพื่อที่จะเดินตามรอยบาทพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าไปยังสถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาและปรินิพพานและก็สถานที่แยกย่อยอื่นๆที่พระองค์ทรงใช้สอยและก็เหล่าอริยสงฆ์สาวก ทรง ตลอดทั้งหมดทั้งมวลนะครับ
ค่ะ สาธุเจ้าค่ะก็ขอให้เราติดตามในรายการ อะไรเจ้าค่ะ
เข้าไปติดตามที่ Facebook ธรรมยาตราตามรอยบาทพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ครับอินเดียเนปาล
ค่ะ สาธุเจ้าค่ะ เดี๋ยวนะเจ้าค่ะ
ครับ ครับ อะไรครับพระคุณครับ